ป้อนข้าวร้านน้ำ สิยำหงตามพี่น้องสบายดีพี่น้องหมดสุขุสุขคน มื้อนี้แม่จี้ดจะมาซอยหงตามแต่ เออ ป้อนข้าวเท้าโซกอยากข้าว ป้อนแต่โดนแต่หน้าเลยสิอยากอยากอิ่มแล้ว หมดเด้อลูกเด้อ มาหุงกาซื้อมาแต่หึง กินยังบ่หมด สิตำหุงกิน หมดตัวไอเด้อ ป้อนข้าวเท้าโซกน้ำพี่น้องเอ้ย ลิ้นอยู่ กินน้ำลิ้นน้ำ เอาลูกเอา อ้ำ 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 ง่ายมาเบื้องภาพเบื้อง ง่ายไปง่ายมาอยู่บนหนัง อยู่บ่เป็นบอดเป็นถี่เลยพี่น้อง ยำมาหุงก่อน ยำมาหุงเป็นตามกับกินต้มกินกับต้มไข่ เสร็จไปรวดๆเลยเลย อินไว้เอ้ย โชค กินน้ำมาลงมา อิ่มแล้วบ่ลูกฮะ อิ่มแล้วอ่ะ อิ่มละ เอาอีกบ่ ป้อนข้าวร้านนะอยากย่ำมาหงนะพี่น้อง ก็หันนอนหมดเด้อเด็กๆนะ ยังแต่เท่าโซ่กับเพิ่นบ่นอนอยากข้าว กินข้าวบ่พอเดียว เวลาป้อนไผบ่อยู่กินพี่น้องเอ้ยไปอยู่ ลุกอีกแล้วลุกป้อนข้าวร้าน เอาเอาเอา ย่างไปย่างมาไปสิละพี่ก็ได้แต่ละมื้อ คือสิอิ่มละป้อนยาละเศร้าละพี่น้องบ่ให้เพิ่นกินอิ่มละ ป้อนแต่โดนแต่นานละ อย่าเล่นน้ำเด้อลูกเด้อเปียกอีกได้มื้อนี้หมดสามสี่สุดแล้วได้มื้อนี้ได้ ฝนผัดตก ฝนหากะเศร้านี่ สิมาเล่นน้ำอีกเบิดอีกแล้วเครื่องนุ่งจักเท่าได้สุดเลย ยังบ่มีบนตาก บ่มีบนตากมันแดดมันบ่แดด มีแต่ผลเครื่องเต็มอยู่เดียวนี่บนตากนี่เอายะ เชื่อไก่นี่ก็ดื้อดื้อ เชื่อ เชื่อ ยำมังหงตำกินพี่น้อง กินกับต้มไข่ ไข่กระต้มเรียบเรียบร้อย บัดเงียบก็เงียบเด็กน้อยเพิ่นนอนเด้ซะ พอจะเพิ่นบ่เงียบก็ป้าโตไล่กันกันมันก็ลุกขนาดเลย ไอ้เอ้ย มากินน้ำนี่อ่ะนี่น้ำนี่ลูกเอา มาเอาน้ำเร็วเร็ว โซ มาแม่ล่ะ อย่าลิ้นลาย บ่อยู่บ่นอนนอนแล้วแต่เช้าผู้ตื่นมาแล้วอยากเข้า ยามป้อนพนอนพี่น้องเอ้ย บ่ได้นั่นนอนบ่พร้อมกัน นางใบบุญกระเท่านะโมน่ะนอนกินข้าวแล้วก็ อาบน้ำให้แล้วก็นอน นางใบบุญ เพิ่นละบ่นอนบัดทีเอื้อยนอนแล้วเพิ่นอยากกินข้าวบัดนี้ สิบ่ได้ตำหลายปานใดดอกสิตำเอาน้อยหนึ่งเพราะว่า คนกินบ่หลายปานใด ปะเฮิงก็เหี่ยวได้มาหุงก็ได้แต่โดนล่ะ ตำซะ ซื้อมาใหม่ มันนี่ก็ค่ำฝนตกมันมึง ฝนหากะเศร้า ไก่ก็ดื้อดื้อไก่ก็ได้ บ่ได้ล้วงบ่ได้ลายดอก ไก่สี่โต้สามสี่โต้นี่ดื้อเอาแท้ว่ะ มากินน้ำมาลงมา พอละติสับ ใจมันเอาเมียนให้เด็กน้อยกิน กินน้ำมาละอันนี้ ก็ก็ก็อันนี้ เอาน้ำ กินหม่อมหงอันนี้ พุทโธ พุทโธนี่มาหน่อยมาเลยโธ่ มาหน่อย นี่อุ้มมา อืม อืม ใจเลยกับหมาพี่น้อง อาจารย์ พุทโธ มาไปเลย โอ้ทำยำมะหุงรู้สึกอะ ไว้แต่เดิน หลาย หลายเติบ เอาแม่นให้เด็กๆกินเนี่ยใจมัน เห็ดกับม้าเด้อลูกเด้ออย่าตีมันเด้ออย่าขังมันเด้อมันเจ็บเด้อ พอแล้วพี่น้องคลิปนี้มันสิยาว ถ้าเบิ่งคลิป ติดตามเบิ่งคลิปตามกับคลิปกินเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องคลิปยำหมองหงเด้อจ้าสบายดีบาย